โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากระหึ่มสนามแตกกันเลยทีเดียวที่ล่าสุดนั้น แบดมินตันไทยเราชนะโกงครับ คู่ของบาสเฟรมไร้เทียมทานตบ top สองของรายการเนี่ยกระจุยกระจายและก็สามารถเข้าชิงแชมป์โลกกับรายการใหญ่ที่สุดของโลกอีกต่างหาก ซึ่งถึงขั้นผู้บรรยายจากอังกฤษเนี่ยออกมาชื่นชมเลยนะครับว่าไปทำอะไรมาทำไมเกมรับของไทยเราถึงเหนียวได้ขนาดนี้ และที่มันน่าทึ่งที่มันสะใจครับก็คือมาเลเซียเล่นตุกติกจนถึงขั้นแฟนทั่วโลกรุมด่ารุมประนาม แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับแบดมินตันไทยเราครับก็มาอัปเดตกันแบบต่อเนื่องกับรายการอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นรายการระดับ World Tour Super หนึ่งพัน และเป็นรายการยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอีกหนึ่งรายการ โดยล่าสุดครับแบดมินตันคู่ผสมของเรานั้นบาสเฟรมครับก็เป็นมือวางอันดับที่หกของโลกและก็สามารถล้มคู่ผสมของอินโดนีเซียที่เป็นมือวางอันดับสองของโลกได้สำเร็จ ซึ่งทำให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ ชิงเงินรางวัลรวมกว่าหนึ่งล้านสี่แสนดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านบาท โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะครับ โดยการแข่งขันครับบาสเดชาพลเนี่ยคู่กับน้องเฟรมสุพิศรานะครับ ซึ่งก็เป็นคู่ผสมมือวางอันดับหกของโลก และก็ยังร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องหลังจากคว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นมาหมาดๆเนี่ยก็มาร่วมแข่งขันอินโดนีเซียโอเพ่นเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ หนึ่งพัน ก็เรียกว่ายังร้อนแรงไม่หยุดนะครับที่ล้มมือวางอันดับสองจากมาเลเซีย โดยเกมนี้ลงสนามตัดเชือกกับเชยตั้งเจีย และก็โตอีเว่ยนะครับเป็นมือวางอันดับสี่ของโลกและก็เป็นอันดับสองของรายการนี้จากมาเลเซีย ซึ่งสถิติการพบกันก่อนหน้านี้นะครับเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งบาสเฟรมของเราชนะมาสองแพ้ไปหนึ่งโดยในเซตแรกครับคู่ของไทยเราก็เล่นได้อย่างสูสีนะแต่ว่าเป็นมาเลเซียเนี่ยที่เอาชนะไปก่อนวุดวิด ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกมหนักของเรานะ ก่อนหน้านี้บาสเฟรมของเราเนี่ยเล่นดีมาก และก็ไม่ค่อยเพลี่ยงพล้ำกับเซตแรกเท่าไหร่ แต่ว่าเกมนี้เรามาเพลี่ยงพล้ำได้ แต่ว่าเซตที่สองครับบาสเฟรมของเรากลับมาสู่ฟอร์มเก่งเป็นฝ่ายตบชนะไปเนี่ย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า คะแนนมันต้องอย่างนี้นะครับ แต้มต้องขาดแบบนี้ ซึ่งก็เสมอกันอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ก็เลยต้องมาชี้ชะตากันในเกมตัดสินเกมที่สามนะครับ ผลก็ปรากฏว่าบาสเฟรมของเราครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด คะแนน ที่ทำเอากระหึ่มกันทั้งสนามครับ เพราะว่าในเซตนี้รับแรงกดดันมาพอสมควร แล้วมันมีอยู่ช็อตหนึ่งนะที่ทางผู้เล่นของมาเลเซียเนี่ยเหมือนจะมีการฉีดสเปรย์ในสนามเลยไม่ได้ขออนุญาตผู้ตัดสินนะครับ ซึ่งก็มีแฟนๆจากทั่วโลกเนี่ย รุมประนามว่าเฮ้ยมันผิดกติกานะแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ได้ซึ่งก็มาทำในเซตที่สองนะครับก็เลยเป็นเรื่องราวที่เหมือนต่างชาติไม่พอใจมากว่าทำไมคุณไม่เคารพกติกาเลยทั้งที่กติกาเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่าไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะครับก็ต้องพักการแข่งขันก็ต้องอะไรก็ว่าไปแต่มาเลเซียคือฉีดเสร็จปั๊บเนี่ยโอ้โหกลับมาลงเล่นแล้วผู้ตัดสินก็บอกว่า Are you ready คุณพร้อมหรือยัง <laughs> แบบเนี้ยไม่มีการแบบลงโทษย้อนหลังอะไรเลยซึ่งก็ยังดีครับที่บาสเฟรมของเรานั้นสามารถแซงชนะได้สองต่อหนึ่งเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด คะแนนและก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับลุ้นแชมป์ที่หกแบบเต็มตัวและก็ลุ้นแชมป์ที่สี่ของปีนี้อีกด้วยโดยจะพบกับคู่แข่งขันระหว่างเฉิงชิงจางซือมือวางอันดับสิบเอ็ดของโลกนะครับและก็จะลุ้นพบกับทอมกิกเคลและก็เดลฟีนคู่มือสิบของโลกจากฝรั่งเศสจีนเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแต่ที่ผมสะใจที่สุดก็คือบาสเฟรมของเราเอาชนะมือวางอันดับห้าของโลกจากมาเลเซียได้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่สุดยอดนะครับเรามือวางอันดับหกส่วนมาเลเซียมือวางอันดับห้าแล้วถ้วยการแข่งขันระดับ World Tour Super หนึ่งพัน เนี่ยเป็นถ้วยใหญ่สุดระดับทัวร์นาเมนต์ของโลกเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสถานการณ์ล่าสุดกันนะครับโดยสถานการณ์ของบาสเฟรมเราตอนนี้มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้เลยนะครับเพราะการที่เราจะไปเข้าชิงเนี่ยเราไม่เจอมือวางนะโดยมือวางอันดับหนึ่งจากฮ่องกงก็แพ้ไปตั้งแต่รอบสามสิบสองทีมส่วนไทยเราครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงมาตั้งแต่รอบสามสิบสองนะเราก็ชนะอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับสองต่อศูนย์เกมรวมไปถึงรอบสิบหกทีมเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะคู่จากอินเดียมาสองต่อศูนย์เกมนะครับยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองคือเกมมันขาดมากและก็ในรอบแปดทีมสุดท้ายก่อนรองชนะเลิศนะครับเราก็ชนะมือวางอันดับสามของรายการจากมาเลเซียครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองในรายการอินเดียโอเพ่นเราเป็นอันดับหกของรายการนะครับเป็นมือวางอันดับหกซึ่งก็เลยโคจรมาเจอกับทีมชาติมาเลเซียอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นมือวางอันดับสองของรายการในรอบรองชนะเลิศก็ชนะไปสองต่อหนึ่งเกมถือว่าเส้นทางของเราเนี่ยไม่หนักมาหนักในรอบแปดทีมแล้วก็มาหนักในรอบรองชนะเลิศแล้วรอบชิงเนี่ยเราแทบจะไม่หนักเลยนะครับเราเจออันดับต้นๆมาแล้วทั้งมือวางอันดับสองมือวางอันดับสามส่วนคู่ชิงก็อย่างที่ผมบอกไปคู่ผสมของฝรั่งเศสรวมถึงคู่ผสมจากจีนเนี่ยแทบไม่ได้เป็นมือวางเลยนะครับการได้แชมป์ในรายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะที่เรามีลุ้นเยอะมากๆนะครับมือวางอันดับหนึ่งตกไปแล้วอันดับสองก็โดนเราปราบอันดับสามก็โดนเราปราบอันดับสี่เนี่ยก็จบกันไปตั้งแต่ช่วงต้นทัวร์นาเมนต์ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเกมนัดชิงเราจะไปเจอกับใครแต่ที่แน่ๆตอนนี้จีนก็มีแนวโน้มสูงที่จะเจอกับบาสเฟรมของเรายังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะครับโดยนัดชิงในรอบคู่ผสมเนี่ยจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ส่วนอีกประเภทหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็เป็นวิวกุลวุฒิมือวางอันดับหนึ่งของโลกครับที่จะลงแข่งขัน รอบรองชนะเลิศในวันนี้นะครับพบกับมือวางอันดับหกจากไต้หวันซึ่งเส้นทางของวิวกุลวุฒิถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับรอบสามสิบสองคนหรือว่ารอบแรกเนี่ยวิวกุลวุฒิก็สามารถเอาชนะผู้เล่นจากไต้หวันมาได้สองต่อศูนย์เซตและก็ในรอบสิบหกคนสุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะผู้เล่นจากไต้หวันอีกสองต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดและในรอบแปดคนสุดท้ายครับเป็นรอบที่น่าจะหนักที่สุดของวิวกุลวุฒินะเพราะเราเนี่ยมือวางอันดับสองของรายการส่วนอเล็กเลนเนอร์เนี่ยมือวางอันดับแปดของรายการและเขาเองก็เป็นแชมป์ยุโรปนะครับแต่ว่าวิวกุลวุฒิเอาชนะมาได้ในรอบนี้ครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกซึ่งก็ถือว่าน่าเหลือเชื่อจริงๆก็ผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับไปเจอกับเฉาเทียนเฉินมือวางอันดับหกของรายการโดยจะแข่งขันกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดผ่านเข้ารอบชิงไปได้เนี่ยก็จะไปลุ้นเจอกับมือวางอันดับหนึ่งแล้วก็มือวางอันดับสามแชมป์โอลิมปิกอย่างแอนเดียแอนโทนเซนและก็ฉียู่ฉีที่วิวกุลวุฒิก็เคยชนะมาได้แล้วงานนี้ก็ต้องรอชมรอติดตามนะครับถ้าเกิดใครได้แชมป์เนี่ยเงินรางวัลห้าสิบล้านบาทมันเยอะมากเลยทีเดียวซึ่งก็ลุ้นเอาใจช่วยนักกีฬาของไทยเรานะครับและก็เหมือนเดิมหลังจากจบเกมมาเจอกันเช่นเคยกับช่องเซียนสนามนะครับส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย